ตัวผมนะครับก็เป็นเกษตรกรนะครับทำไร่ทำนา
ส่วนน้ำนะคะ น้ำก็เคยทำงานประจำนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลมการักษ์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ช่วงนั้นก็ป่วยหนักนะคะ จนทำให้ไม่สามารถทำงานต่อได้ หลังจากที่น้ำหายป่วยนะคะ น้ำก็เริ่มหางานทำนะคะ แล้วก็ออกขายของนะคะ จนมาวันหนึ่งนะคะ ช่วงโควิดโรงพยาบาลมการักษ์ติดต่อมาให้น้ำเข้าไปขายโรงพยาบาลมการักษ์น้ำก็เลยตัดสินใจเข้าไปขายผลไม้ในโรงพยาบาลมการักษ์ น้ำจะมีพ่อที่ป่วยหนักนะคะ อยู่โรงพยาบาลมการักษ์ในช่วงตอนนั้นน้ำก็หยุดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เพื่อที่จะดูแลพ่อให้ดีที่สุดในช่วงตอนนั้นนะคะ ก็เลย หยุดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อดูแลพ่อค่ะ
ผมรู้จักบริษัทกิ่งทองโดยเปิดทางช่องทาง YouTube นะครับ เปิดเข้าไปนะครับก็จะเห็นนะครับ YouTube ของกิ่งทองใบหยกนะครับ ก็ได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งคือตัวแร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับ ก็นำมาใช้กับแปลงนาของผมที่มีดินที่เสียนะครับ แล้วข้าวไม่โตก็สั่งมาใช้ แล้วสั่งมาใช้นะครับ ก็เห็นผลเลยนะครับ ไม่ต้องรอ เอามาใช้เต็มพื้นที่นานะครับ ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างชัดเจนเลย แก้ไขเรื่องดินได้ด้วยครับ
หลังจากที่ศักดาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ กับแปลงนาข้าวเกิดความประทับใจสินค้านะคะ เพราะว่าสินค้าตอบโจทย์มาก แก้ไขปัญหาเกษตรกรได้ตรงจุดเลยทีเดียว เลยมองเห็นโอกาสทองทางธุรกิจขึ้นมาทันทีนะคะ ว่าในเมื่อสินค้าดีแบบนี้ ถ้าเราเป็นขายยังไงเราก็ต้องขายได้ ก็เลยตัดสินใจเป็นเจ้าของสัมปทานคลังลำดับที่ 159 ประจำอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หลังจากที่เราสองคนได้เปิดเป็นเจ้าของสัมปทานคลังแล้ว ก็ ทราบมาว่าบริษัทได้มีการจัดคอร์สอบรม เราสองคนก็ได้พาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ วิธีการทำงานระบบการทำงานของบริษัททั้งหมด ก็เลยเข้าใจวิธีการทำงาน และก็ได้นำมาพัฒนางานบริหารงาน ก่อนหน้านี้นะคะ น้ำเคยมีความฝันนะคะ ว่าน้ำอยากมีรถ Fortuner ป้ายแดงสักหนึ่งคัน แต่ก็คิดอยู่ว่าทำยังไงเราจะมีมันได้ภายในระยะเวลาสั้นๆ แต่น้ำก็สามารถ ทำตามความฝันของน้ำได้นะคะ คือภายในระยะเวลา 1 ปีกับ 2 เดือน น้ำสามารถมีรถ Fortuner ป้ายแดง 1 คัน และมีรายได้กับบริษัทกิ่งทองใบหยกมากกว่า 1 ล้านบาท วันนี้น้ำก็ต้องขอขอบคุณบริษัทกิ่งทองใบหยก ที่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเราสองคนได้
ต้องขอขอบคุณบริษัทกิ่งทองใบหยกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ณตอนนี้เราก็มี
เป้าหมาย
ความเป้าหมายและความฝันอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือนะครับวันนี้ บริษัทกิ่งทองใบหยก จะช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ มุ่งมั่น1 ล้านครัวเรือนนะครับ เป็นคอนเซปต์เดียวกับผมนะครับ ว่าวันนี้ผม จะคอยช่วยเหลือนะครับ และ คอย support ปัญหาต่างๆนะครับ เกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนาข้าว หรือพืชผักต่างๆนะครับ ที่ผลผลิตตกต่ำเรื่องดินเรื่องน้ำนะครับต่างๆนะครับ วันนี้ ตัวผมเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน ก็จะคอยตามช่วยเหลือแก้ไขพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับก็ ติดต่อกับเราได้เนาะ ในช่องทางนะครับYouTube และ TikTok นะครับ 084-569-1665 น้ำครับ 062-494-1552 ศักดาครับ